อุตส่าห์ยืนเก๊ก เธอบอกว่าไม่ใช่สเปคหัวสันกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยที่ใช้ออกซิเจนหายใจทุกๆท่านครับ มาพบกับผมครับเฮียวินบินได้นะครับ แล้วก็ซอเอ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่เอกับน้องน็อตนะคะ พามาพบกับตัวรถตู้ทึบนะคะทำกินเนาะใครที่อยากได้ตู้ทึบเอาไปวิ่งงานนะคะ
ใช่แล้ว
วิ่งขนส่งก็ต้องคันนี้เลยจ้าพี่เอมีให้ดูสองตัวเลย
อ่า เอาเอา
ตัวนี้นะคะมาดูตัวนี้ก่อนเลยตัวนี้เป็นตัว Toyota Revo สองจุดสี่
ตอนนี้เลย อ่าโตโยต้ารีโว
นะคะปี
ใช่แล้ว
สองพันสิบหก ตัวนี้สวยหล่อมากๆเลยเพราะว่าเขาเปลี่ยน
สวยหล่อเท่
โฉมหน้ามาให้ใหม่แล้วนะคะเป็นตัวหมูป่ากันเลยทีเดียว
โอ้
แต่ราคาเบาๆนะคะเดี๋ยวเราพาดวนดูรอบคันกันเลยจ้า
หล่อเท่ อ่าสวยงามพระรามแปดอย่างทีเดียวเลยครับ พี่น้องชาวไทยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้รับน้ำหนักบรรทุกได้ถึง สาม ตันเลยนะจ๊ะแล้วก็ได้ตู้ทึบสูงถึง
อ่า
สองจุดสิบ เมตรกันไปเล
สองถึง
ย
สองจุดสิบเมตรเลยนะครับ ตู้ทึบคันนี
ใช่แล้ว ใช่แล้วค่ะส่วนยางนะคะ
้
เราเปลี่ยนให้ใหม่หมดทั้งสี่เส้นเลยจ้า
ใช่แล้วครับผม
เสริมแหนบให้แล้วเรียบร้อยนะคะ
เสริมโชคให้หรือเปล่า โชคก็เสริมนะครับผมอ่า
โช้คก็เสริมให้แล้วจ้าเป็นกระทะผ่าด้วยนะนี่เราพามาดูรอบคันกันเลยตัวนี้นะคะผ่อนเบาๆเพียงแค่
อืม อ่า
เจ็ดพัน กว่าบาทเท่านั้นเองค่ะ
ใช่แล้วครับ
ใครที่อยากได้รถราคาดีๆ ก็ต้องคันนี้เลยหน้าหล่อๆ
อ่า
เราเปลี่ยนให้แล้วจ้า อีกตัวหนึ่งจ้า
เป็น Toyota วีโก้ปีสองพันสิบห้า
ใช่แล้วค่ะ
นะครับผมสำหรับรถคันนี้
ใช่แล้วอันนี้เป็นหน้าแชมป์
หน้าแชมป์ใช่ไหมพี่
นะคะ ใช่แล้วค่ะ ตัวนี้เป็นตัววีโก้ สองจุดห้า เจ พัทนะคะตอนเดียวตู้ทึบเหมือนกัน
ใช่ครับ
แต่ว่าตัวนี้สูงอยู่ที่เมตรแปดสิบจ้า
อ่า
ตัวนี้ผ่อนสบายๆ เริ่มต้นเพียงแค่ หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง
หกพัน กว่าบาทเท่านั้นนะครับ คุณลูกค้าก็ได้เป็นเจ้าของเลย
โอเค เราพามาดูรอบคันกันเลย
อ่านี่นะครับผมจะเป็น อ่าล้อกระทะจากโรงงานเลยอ่าครับผมแล้วก็จะมียางใหม่ให้ร้านของเราเปลี่ยนให้ทั้งหมดสี่เส้นด้วยกันครับคุณลูกค้าอ้าว
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะ โอเค พามาดูรอบคันกันเลยนะคะ มาดูข้างหลังกันก่อนตัวนี้ก็เป็นกระทะผ่านะคะ
ใช่แล้ว อู้เป็นล้อกระทะผ่าด้วย อืม
บรรทุกได้ถึงสามตันเลยนะจ๊ะแหนบเราก็เสริมมาให้
เสริมแหนบเสริมโช้คเรียบร้อย
ใช่แล้วค่ะ
อ่า นี่นะครับส่วนด้านหลังนะก็จะสวยๆ
โอเคนี่สวยๆกันเลย
งามๆ หล่อๆ เท่ๆ เลยครับ Toyota วีโก้คันนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะ วีโก้แชมป์เนาะ
อ่าเป็นวีโก้แชมป์ใช่ไหมพี่อ๋อ
ใช่แล้วค่ะ โอเคนะคะ ถ้าใครสนใจรถทำมาหากินก็ต้องสองคันนี้เล
ใช่แล
ย ขอ้งเรามีสองสาขานะคะ
ว
ก็คือที่สาขาอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว แล้วก็ที่เรายืนอยู่นี่เป็นอำเภอพานทองจังหวัดชลบุรี
พานทองจังหวัดชลบุรี
ใครที่สนใจนะคะสามารถโทรเข้ามาได้เลยที่เบอร์โทรด้านล่างนี้เลยจ้า
ด้านล่างนี้ได้เลยจ้า ก่อนจากกันไปครับฝากกด ลิงก์กด subscribe กดแชร์กดหัวใจกดคอมเมนต์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อไปกราบสวัสดีงามๆคร
สวัสดีค่ะ
ั บ
บริการดี รถสวย
ในครอบครัวคันที่สองอะค่ะ
ต้อนรับอย่างดีเลยค่ะ
ออกง่ายออกเร็วนะครับ สภาพดีทุกคันครับ
มีคนแนะนำมาจ้ะ
มาจากกบินทร์บุรีค่ะ
เยี่ยมมากเลยค่ะ
สมชายคาร์เซ็นเตอร์
รถไม่ดี
ที่นี่ไม่ขาย
สมชายสุดยอด
สุดยอด
สุดยอดเลยค่ะ